สวัสดีค่ะ วันนี้มาทายนะคะว่าบุ๋มจะทำเมนูอะไร พอทายกันออกไหมคะ นี่ค่ะ เครื่องที่บุ๋มล้าง ไม่ว่าจะเป็นพริกสด มะเขือเทศ มะกอก แตงกวาขาว เพื่อนๆคิดว่าบุ๋มจะทำเมนูอะไรคะ แทนแทนแทน ก็คือตำแตงไข่ต้มค่ะ พอดีได้แตงกวาขาวมาเป็นของฝากนะคะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรดีค่ะ ก็เลยจะทำเป็นตำแตงไข่ต้มค่ะ บุ๋มต้มไข่นะคะ ในน้ำ วันนี้ต้มแค่2ฟองค่ะ เพราะว่ามีกับข้าวหลายอย่างนะคะ บุ๋มเทเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ เวลาต้มไข่เทเกลือลงไปเนี่ย ไข่จะไม่แตกนะคะ แล้วก็จะไม่ติดเปลือกด้วยนะคะ หลังจากนั้นต้มไข่ ระหว่างต้มไข่ รอต้มไข่บุ๋มก็มาล้างน้ำนะคะ ล้างข้าวเหนียวที่แช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ล้างซาวน้ำออกไป2น้ำนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นก็นำหวดนะคะ ที่ราดน้ำไว้แล้วนะคะ เอาข้าวเหนียวเทใส่นะคะ แล้วก็เทให้มันหมดกะละมังนะคะ เทใส่แล้วก็เอาน้ำรอบๆค่ะ เพื่อกันข้าวเหนียวติดหวดนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ที่กะละมังค่ะ รอให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำเรียบร้อยก็ยกมาตั้งที่หม้อนึ่งที่ใส่น้ำนะคะ ปกติเวลาบุ๋มนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยจะใส่น้ำ2ข้อมือนะคะ ที่หม้อนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งรอนะคะ ตั้งไฟรอ พอน้ำเดือดแล้วก็เอาหวดที่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ขึ้นไปนึ่งค่ะ หลังจากระหว่างนึ่งข้าวนะคะ บุ๋มก็มาทอดหมูแดดเดียวนะคะ วันนี้หมูแดดเดียวก็ทอดเหลือไม่เยอะนะคะ ก็ทอดก็เลยทำหลายๆเมนูรวมๆกันนะคะ เพราะว่ากับข้าวหลายอย่างมากเลยค่ะวันนี้นะคะ ก็ตั้งน้ำมันค่ะ พอเดือดนะคะ พอร้อนค่ะ ไม่ใช่พอเดือด พอร้อนก็นำหมูแดดเดียวลงไปทอดเลยค่ะ ทอดแบบนี้นะคะ หลังจากที่กระทะน้ำมันร้อนมากๆแล้วนะคะ บุ๋มก็เบาไฟค่ะ ลงไปไฟกลางนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆ เพราะว่าอยากได้ความกรอบนอกนุ่มในของหมูแดดเดียว ก็เลยต้องใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่รอข้าวเหนียวสุกก็ทอดนะคะ ทอดหมูรอนะคะ หมูวันนี้ก็มีแค่กระทะนี้ค่ะ กระทะเดียวเหลือไม่เยอะนะคะ ก็เมนูวันนี้ก็จะมีนึ่งข้าวเหนียวใหม่ หมูทอดแดดเดียว ตำแตงไข่ต้ม แล้วก็ต้มไก่บ้านค่ะ ที่เหลือจากมื้อกลางวันนะคะ มาก็เอามาอุ่นทานค่ะ ร่วมด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ หมูแดดเดียวน่าทานไหมคะ พอทอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ให้เขามีความเหลืองนะคะ เหลืองกรอบนอกนุ่มใน ก็พลิกกลับไปกลับมาเนี่ยค่ะ การทอดหมูเนี่ย ถ้าใครมีหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็สามารถเอาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ทอดได้เลยนะคะ แต่วันนี้บุ๋มอยากทอดแบบ มีความแบบอยากกินแบบทอดที่ทอดในน้ำมันนะคะ ก็เลยไม่ได้เอาใส่หม้อทอดนะคะ ทอดแบบนี้ก็รอให้เขาเวลาเขาสุกเนี่ยก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำมันโดยการที่เอาใส่กระชอนนะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้ค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนก็ได้นะคะ น้ำมันก็จะออกหมดไปหมดเลยนะคะ หมูแดดเดียวก็เหลือแค่นี้ละค่ะ ก็เลยนำมาทอดหมดเลย ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยดีนะคะ บางคนก็ทานกับแจ่วบองค่ะ ใครชอบแบบบุ๋มบ้างคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดดูคลิปให้ด้วยนะคะ กดคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอาวิธีการทำหมูแดดเดียวมาฝากนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาวิธีการทำหมูแดดเดียวมาฝากเลยค่ะ นี่ค่ะหมูแดดเดียวก็สุกแล้วค่ะ บุ๋มก็ตักใส่กระชอนนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นบุ๋มก็มาตำแตงเป็นเมนูสุดท้ายเลยค่ะ เพราะว่าเวลาตำแตงเนี่ยก็คือต้องตำแล้วก็กินเลยนะคะ วันนี้บุ๋มก็ใส่มะกอกด้วย เพราะปกติแล้วเนี่ยคนที่เขาทำตำแตงไข่ต้มเนี่ยเขาจะไม่ใส่มะกอกนะคะ จะตำคล้ายๆกับลักษณะของการตำส้มตำนะคะ แต่ใช้แตงในการตำแทนนะคะ ก็มาสับๆแตงเลยค่ะ บางคนจะสับเป็นลูกเต๋า บางคนสับเหมือนมะละกอแล้วก็ฝานยาวๆเรียวๆบางๆคือ สับแบบไหนหั่นแบบไหนเอาตามชอบเลยค่ะ เพราะว่าการทำกับข้าวนี่ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ อยากทำแบบไหนเราชอบทานแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายทำทานเองนะคะ ได้หมดเลยค่ะ นี่ก็คือเป็นแตง วันนี้บุ๋มตำ2ลูกนะคะ แตงร้านขาวนะคะ เนี่ยค่ะก็สับเหมือนมะละกอเลยสับๆแล้วก็ เนี่ยค่ะฝานหั่นแบบนี้เลยนะคะ แต่บางคนก็ทำแบบเป็นลูกเต๋าก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำไปเลยจ้า ชอบแบบไหนทานแบบนั้นนะคะ เชื่อไหมคะว่าตำแตงวันนี้บุ๋มทานคนเดียว คือนึกอยากทานมาหลายวันแล้วค่ะ ก็เลยเอามาตำนะคะ บุ๋มก็ใส่พริกตำลงไปนะคะ พริกก็คือตามความเผ็ดตามความชอบเลยนะคะ แล้วก็หั่นมะเขือเทศลงไปค่ะ วันนี้บุ๋มใส่มะเขือเทศประมาณ6ลูกนะคะ 6ลูกเล็กก็ใส่แล้วก็หั่นลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำปลาค่ะ วันนี้บุ๋มได้น้ำปลาร้าด้วยนะคะ น้ำปลาร้าปรุงรสตามงลงนะคะ นี่เลยค่ะ แกะขวดใหม่เลยนะคะ บุ๋มใส่น้ำปลาร้าปรุงรสตามงลงปรุงรสสุกแล้วนะคะ เรียบร้อยใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนก็คือใช้ในการตวงก็ ช้อนที่เราใช้ตักแกงทานนี่แหละค่ะ ใครที่ ชิมรสคือการทำอาหารเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสชาติไหน ชิมรสแล้วถูกใจเราก็สามารถตักทานได้เลยนะคะ ชิมรสถูกใจแล้วก็พอค่ะ หลังจากนั้นบุ๋มก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสดูว่ารสโอเคหรือยังนะคะ แล้วบุ๋มก็นี่เลยค่ะ นำแตงมาลงจ้า แตง1จานนะจ๊ะที่สับไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ2ลูกนะคะ ก็เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะตำแตงเนี่ย ทานกับไข่ต้มเนี่ยคือเข้ากันที่สุดเข้ากันมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้บุ๋มตำไม่เผ็ดมาก เพราะว่าตำให้แม่ทานด้วยนะคะ แม่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ แล้วบุ๋มก็บีบมะนาวปิดท้ายค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่แหละค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ ชิมรสเลยค่ะ ถ้าได้รสตามที่ชอบตามที่ต้องการแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เวลาทานตำแตงชอบรสชาติแบบไหน บุ๋มชอบรสชาติแบบออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ วันนี้ยิ่งใส่มะกอกเนี่ยยิ่งเปรี้ยวนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ บุ๋มใช้จานใบเดิมนะคะ ที่สับ แตงกวาลงไปในจานนั่นแหละค่ะ ก็ใช้ใบเดิมเอามาเทใส่เลยค่ะ นี่ค่ะตำแตงของบุ๋มน่าทานไหมคะ สีมันอาจจะไม่น่าทานนะคะ แต่รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ บางคนถามว่าทำไมตำแตงออกสีแบบคล้ำๆแบบนี้ เป็นเพราะว่าบุ๋มใส่มะกอกไปด้วยนะคะ กับข้าวก็เสร็จทุกเมนูแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย